จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สาวเมืองศรี พาเข้าครัวแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีเมนู special เมนูนะคะเพื่อนๆ เป็นหยังคือว่า special <laughs> special เพราะว่า น้ำจะเฮ็ดต้มยำนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ต้มยำขาหมูเนาะจ้ะเนาะ ซื้อขาหมูมาน้ำหั่นเอาแต่เนื้อนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนะคะเพื่อนๆเห็ดผึ้งที่สาวเมืองศรีเก็บมาปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะช่วงพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกานะจ๊ะ น้ำมาต้มนะคะต้มแล้วก็เอาเข้าซองฟรีซไว้นะคะ แล้วก็คั่วพริกแห้งเองจ้ะ ทำเป็นต้มยำค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้เห็ดผึ้งที่เฮามีนะจ๊ะ คั่วพริกทอดพริกนะคะ ทำเองเนาะอยู่นี่อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเองจ้ะเพื่อนๆ น้ำคั่วมาได้สักประมาณระยะหนึ่งละค่ะเพื่อนๆ ส่ำนี้ละค่ะอย่าเอาใหม่หลายมันจะนี่ ปกติถ้าคั่วพริกเฮ็ดกับข้าวน้ำจะเปิดนะคะ มันเป็น เครื่องดูด เครื่อง ดูดความร้อนดูดกลิ่นเนาะจ้ะเนาะแต่ยามน้ำค่ะมาถ่ายวิดีโอลงให้เพื่อนๆเบิ่งน้ำปิดมันก็เลยกลิ่นมันก็เลยเข้ามาจ้ะ นี่จมูกนะคะ นี่จ้ะ เป็นเห็ดผึ้งนะคะอยู่นี่เพิ่นเอิ้นสไตล์พิลนะคะ เห็ดผึ้งหวานนะคะอยู่นี่ประมาณ น่าจะประมาณ300กรัมนะคะเพื่อนๆมาถึงครึ่งกิโลแล้วจ้ะ เห็ด2ดอกจ้ะที่น้ำหั่นนี่สองสามดอกนะคะ หั่นแล้วก็ต้มแล้วก็เอาเข้าซองฟรีซไว้นะคะแล้วก็ จะเอามาทำ ใส่ต้มยำเนาะจ้ะเนาะ เป็นขาหมูนะคะเพื่อนๆแต่น้ำเอาขาเอากระดูกเพิ่นออกจ้ะเพราะว่าเอากระดูกลงแล้วเวลาเราต้มนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับแล้วก็หนึ่งทิปเนาะจ้ะเนาะที่สาวเมืองศรีมาฝากเนาะจ้ะเนาะ คันถ้าเอาทั้งเลือดเอ้ยขอโทษนะคะถ้าเอาทั้งขา เฮาต้มลงน่ะเลือดเพิ่นเลือดจาก ขาของกระดูกหมูนะจ๊ะเพื่อนๆมันจะดำๆเฮ็ดให้สีต้มยำบ่น่ารับประทานนะคะ น้ำก็เลยเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะน้ำก็เลยมาอัปเดตนะคะ เครื่องต้มยำกะจะมี หลักการพูดสาวเมืองศรีกับคือเก่าด้วยจ้ะเพื่อนๆ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มีรากผักชีเนาะจ้ะผักชี ที่สาวเมืองศรีปลูกไว้นะคะ น้ำคั่วบักพริกแล้วกลิ่นมันเข้ามาจ้ะเพื่อนๆต้มให้เปื่อยแล้วน้ำจะใส่พริกเผานะคะ ทำต้มยำสูตรสาวเมืองศรีใส่พริกเผาแล้วค่ะ จะเอาพริกแห้งเนาะจ้ะเนาะพริกแห้งที่สาวเมืองศรีขั่วเองจ้ะ เอาโรยหน้านะคะ แล้วก็เห็ดเดี๋ยวให้ต้มกระดูกหมูให้เพิ่นเปื่อยก่อนจ้ะเอ้ยต้มเนื้อหมูให้เปื่อยก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำจะเอาเห็ดลงเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกันจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะต่อนะคะ เฮาเช็คเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าถ้าหมูเปื่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบถ้ามักเปื่อยหลายกะ ต้มโดนๆนะคะแต่สาวเมืองศรีมักพอ นึบๆจ้ะ กำลังแบบมีแขวยำจักหน่อยจังซี่แหมจ้ะ ผู้ใดมักเปื่อยก็ต้มเปื่อยกว่านี้นะคะ แต่ที่นี่เฮาก็มาปรุงรสเนาะจ้ะเนาะผงฟุ้งฟิ้ง เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆชอบมักแซ่บหลายก็ขอโทษนะคะมักแซ่บหลายก็ใส่หลายมักแซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยนะคะ ส่วนเห็ดนี้เก็บได้2แบบด้วยจ้ะเด้อ แบบมาห่อละหั่นสดๆเขา2ฟิตยามเฮาสิมาเฮ็ดกับข้าวเฮาก็ต้มแล้วก็จังมาปรุงนะคะแต่ตัวนี้สาวเมืองศรีเฮ็ด แบบว่าต้มแล้วนะคะ บ่ต้มก็นึ่งก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆให้น้ำเพิ่นสะเด็ดเนาะค่ะใส่เกลือนิดนึงแล้วก็เอาใส่ถุง ซ้ำที่จะเฮาจะเฮ็ดกับข้าวนะคะ แล้วก็เป็นผักชีเนาะจ๊ะเนาะผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักหอมเปิ่มนะจ๊ะ ผักชีใบเลื่อยนี่เป็นของสาวเมืองศรีปลูกในสวนนะคะแล้วก็มีมะเขือเทศ มะนาวเนาะจ๊ะเนาะความเปรี้ยวความหวานเพื่อนๆเพิ่มเอานะคะ แล้วก็พริกขั่วเนาะจ๊ะเนาะ พริกข้าวขั่วเองนะคะขั่วไว้ ซ้ำพ่อเจ้าของใส่เนาะจ๊ะเนาะ มันเหมือนน้ำกับขั่วไม้อันนี้เป็นพริกเผานะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้อาหารไทยก็คือน้ำปลาเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้ะเดี๋ยวน้ำผ้าปรุงนะคะถ้าไม่ชัดก็กราบขอโทษด้วยจ้ะเด้อ ขั้นตอนนี้น้ำจะเห็ดนี่น้ำเอาไปล้างนะคะ ถึงหนึ่งแล้วน้ำก็ล้างอีกนะคะลองน้ำจะเอาลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็ดผึ่งอยู่เมืองนอกนี่เก็บได้2แบบนะคะ เก็บแบบเฮาหนึ่งคือบ้านเฮานะจ๊ะเพื่อนๆหรือว่าสั่นกะมาหอดกะหั่น แล้วก็เอาอันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะกะไปใส่ ซองฟิตนะคะใส่ซองแข็งไว้จ้ะ แล้วเฮาก็จะมีเห็ดกินเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็ถึงเวลาเห็ดออกแล้วจ้ะ ขั้นตอนนี้ก็จะโดนแน่ด้วยจ้ะเพราะว่าน้ำเอาออกมาจากน้ำแข็งเรา เอามาทิ้งไว้ถ้ามาทิ้งไว้ให้เพิ่นละลายน้ำแข็งมันจะเละๆจ้ะเพื่อนๆต้อง มันก็มีเคล็ดลับเนาะจ้ะเนาะต้องเอามาทิ้งไว้ให้เพิ่นละลายจักหน่อยแล้วเฮาก็ ยามเฮ็ดกับข้าวเฮาเอาลงนะคะ เอาล่ะค่ะ ถ้าเป็นการบ่เสียเวลาน้ำจะปรุงเลยเด้อจ้ะ เห็ดกะให้เพิ่นอยู่หั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวมันสุก เดี๋ยวสีสันออกมาจั่งใด อันนี้เป็นพริกเผานะคะเพื่อนๆ ทำต้มยำเนาะจ้ะเนาะ ขาหมูธรรมดาธรรมดา ทำต้มยำให้มันอร่อยนะคะ มะนาวด้วยจ้ะ ผู้ใดมีบักขามเปียกก็ใส่บักขามเปียกนะคะ น้ำบักขามเปียกของสาวเมืองศรีเอามาจากบ้านมันดนนะคะ สีมันจะคล้ำๆแหน่จักหน่อย บางครั้งน้ำก็เอามาใส่อยู่จ้ะ แต่มื้อนี้น้ำจะใส่มะนาวล้วนๆนะคะ มะนาว เพิ่มความเปรี้ยวเนาะจ้ะเนาะ มักเปรี้ยวหลายกะใส่หลายเนาะจ้ะเพื่อนๆ ผู้ใดมักเปรี้ยวน้อยกะ รสชาติแล้วแต่แต่ละบุคคลเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็นบ่จ้ะ เห็ด มีแต่ดอกอ่อนๆจ้ะเพื่อนๆ นี่เริ่มที่เพิ่นอันนี้ เดี๋ยวมื้อใหม่นะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ที่สาวเมืองศรีปลูกไว้นะคะ ถ้าได้พอแกงแล้วน้ำจะพาไปเก็บ แล้วจะมาแกงใส่เห็ดเผิ้งนี่ล่ะจ้ะ ที่น้ำเอาเข้าช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวกะเห็ดเผิ้งก็ออกแล้วจ้ะ ก็ได้เวลาที่ต้องไปหา เดี๋ยวก็ถึงเวลาเก็บเห็ดผึ้งหวานมาแล้วจ้ะ น้ำเก็บไว้ น้ำแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้เรื่อยนะคะ แต่น้ำไปเก็บมันได้หลายจ้ะเพื่อนๆ แบ่งให้เขาเจ้าแหน่ แบ่งอันไปวัดเนาะจ้ะ ตอนนั้นที่ไวรัสยังบ่ทันระบาดนะคะ แล้วน้ำจะพักไว้แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เห็ดสุกน้ำจั่งจะมาอันอัปเดตอีกเทื่อนึงนะคะ จ้ะเพื่อนๆ น้ำย้านคลิปยาวแฮงๆเด้อจ้ะ คันมันยาวก็กราบขอโทษเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ เห็ดก็เริ่มจะละลายแล้วจ้ะ ถ้าน้ำจะเอาออกมาละลายไว้ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นตอนเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะเนาะ ปรุงรสซิมเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ น้ำปลานะคะ น้ำปลาใส่เทื่อละน้อยเนาะจ้ะเพื่อนๆ มาซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ารสชาติเป็นจั่งใดนะคะ นี่จ้ะ ยามน้ำเฮ็ดกับข้าว กินกับข้าวมันนั่น เข้ามานำอันนี้นะจ๊ะ น้ำสระผมแล้ว น้ำก็เลยต้องใส่หมวกจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆ ว้าย แซ่บ เห็ดเริ่มจะสุกแล้วนะคะ นี่จะเป็นเห็ดผึ่ง จุกุจิกิอยู่เพื่อนๆ เดี๋ยวกะใกล้ถึงเวลาเก็บเห็ดเลยเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆฝากติดตามนี่เด้อจ้าผู้ใดเบิ่งคลิปของสาวเมืองศรีคนไกลบ้านจ้ะ หาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดสไตล์พิน ปีที่แล้วสาวเมืองศรีกลับบ้าน เอาเมื่อเนาะค่ะเนาะเอาเมื่อให้พี่ให้น้องนะคะ น้ำตากแดดไปนะคะให้น้องสาวเพิ่นแกงกินเพิ่นก็ว่าแซ่บจ้ะ อันนี้น้ำจะโรยไปเลยด้วยจ้ะผัก น้ำย่านคลิปยาวจ้ะเพื่อนๆ กลัวคลิปยาวกลัวเพื่อนๆว่านะคะ เห็ดนี้เราปรุงสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเอาไว้แบบคือสาวเมืองศรีบอกเนาะจ้ะว่าแล้วว่าอีกขอโทษนะคะ เฮาออกมาจากช่องแข็งเฮากะมาต้มน้ำเดือดๆเฮากะเอามา ล้างนะคะล้างทำความสะอาด แล้วก็จะมาปรุงจะมาผัดเนยอันนี้เป็นพริกแข็งแห้งด้วยจ้ะเด้อผัดเนยหรือว่าผัด น้ำมันหอยก็ได้จ้ะแต่ว่าฝรั่งส่วนมากอยู่นี่เพิ่นมักกินผัดเนยเนาะจ้ะ จางนิดนึงจ้ะเพื่อนๆ แฟนของน้ำเพิ่นกินได้นะคะน้ำปลาเพราะว่าน้ำปลาหรือเกลือก็ได้นะคะ เราบ่ค่อย แอะจ้ะอาหารไทยเรากินบ่แม่นว่าเมียเฮ็ดกับข้าวเหม็นเราบ่เคยจ่มดอกจ้ะ สีไอ้ พริกเผาเพิ่นอันนี้แน่จักหน่อยเนาะจ้ะจืดๆเดี๋ยวน้ำลงอีกจ้ะ พริกเผาน้ำก็ซื้อมาจากบ้านนะคะซื้อมากระปุกบางใหญ่จ้ะ ปีนี้จะได้กลับเมืองไทยบ่บุ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำยานคลิปยาวนะคะน้ำจะลองตักซิมให้เพื่อนๆเบิ่งได้จ้ะเด้อ อันนี้เป็นชิ้นเห็ดผึ้งนะคะเพื่อนๆเป็นเห็ดผึ้งที่สาวเมืองศรีไปเก็บเนาะจ้ะเนาะใกล้ถึงเวลาจะไปเก็บอีกแล้วค่ะ แฟนน้ำเพิ่นว่าเห็ดเธอน่ะเก็บมาเธอคือบ่เฮ็ดกับข้าวว่าซั่น น้ำเฮ็ดเรื่อยอยู่จ้ะน้ำลืม น้ำก็เลยตัดสินใจไปเห็นขาหมูเนาะจ้ะเนาะ ขาใหญ่ๆนะคะขาโอ่งมันน่ะนี่จ้ะอันนี้เป็นเห็ดผึ้งด้วยจ้ะเพื่อนๆ เป็นจังไดจ้ะเพื่อนๆเสียงกรุบๆเข้าไปในกล่องป่ะจ้ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ต้มยำเห็ดผึ้งเนาะจ้ะเนาะสไตล์พิลนะคะ ใส่ น่องหมูนะคะน่องหมูน่องกระดูกหมู กระดูกมันน้ำคือน้ำบอกแต่แรกนะคะน้ำตัดออกไปนะคะ เพราะว่าเฮามาต้มแล้วมันถ้าเฮาเบาออกไปเลือดมันจะออกมาในนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เป็นดอกใหญ่มันจะเห็ดผึ้งนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆน้ำซิมให้เบิ่งซ้ำนี่ละค่ะ ถ้าเพื่อนๆมักกะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปให้สาวเมืองศรีด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะถ้ามีหยัง ถามก็เขียนมาใต้คอมเมนต์นะคะถ้ามีอะไรแนะนำก็เขียนมาใต้คอมเมนต์จ้ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่เนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดเนาะจ้ะสำบายดีบ่คะ คลิปนี้สาวเมืองศรีมี Amazing นะคะ อยากมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะคลิปที่สาวเมืองศรีเฮ็ดออกไปก็ส่วนมากก็จะเป็นคลิปผู้ใดฮู้แล้วก็ผ่านไปนะคะไผบ่ฮู้ก็ ลองมาเบิ่งแล้วก็เอานำไปใส่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเด้อค่ะที่สาวเมืองศรี ไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ น้ำจะมาเฮ็ดต้มยำเนาะจ้ะเนาะต้มยำใส่ขาหมูนะคะ ขาหมูที่เป็นน่องที่บ้านเฮาเอาไปเฮ็ด พะโล้นะคะ แต่น้ำบ่ได้เอาทั้งขาน้ำหั่นเอาแต่เนื้อนะคะกระดูกหมูน้ำเอาทิ้งเพราะว่า เคล็ดลับก็คือถ้าเอาใส่ไปแล้วต้มออกมาแล้วเลือดมันจะหลายเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คั่วพริกเองนะคะเพื่อนๆตามมาเบิ่งในสูตรเลยจ้ะ ภูมิใจนำเสนอนะคะเพื่อนๆ ต้มยำ เห็ดผึ้งเนาะค่ะเนาะเห็ดผึ้งแช่แข็งนะคะเพราะว่ายังบ่ทันถึงฤดูเก็บเนาะจ้ะเนาะพอดีมีเก็บเขาส่งฟรีซไปหลายก็เลยลองเอามาเฮ็ดเมนูนะคะ นี่ตะเปาะตะแปะสีสัน ยิ่งกว่าในภัตตาคารเนาะจ้ะเพื่อนๆ มาจากตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ คลิปนี้มาจากเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ต้มยำเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่เพิ่นเอิ้น Steinpilz กับข้าวสวยร้อนๆสดหอนๆพอมีแห้งเพื่อนสวัสดีอีกรอบนะคะ พอดีว่าจะบ่ซิมแต่ว่าพอดีถามแฟนนะคะว่า ดารารับเชิญชิมให้ฉันได้บ่ฉันจะเป็นคนทายได้เป็นว่าสิ
สวัสดีครับ Today have Tom Yum with head
เห็ด
and หมู
โอเค Guten Appetit ทานให้อร่อย Guten Appetit
ขอบคุณครับ
เห็ดสู้มา น้องปีเสียนซุป
อืม อร่อย Very, very good head. German head we take from the wood. อร่อย Steinpilz.
Steinpilz เนาะค่ะเนาะเห็ดผึ้งหวานภาษาบ้านเฮานะคะเพื่อนๆ
อร่อย อร่อยมากๆ Fest.
ได้ยินเสียงกรุบๆออกมานอกจอเลยจ้ะเพื่อนๆดูน้ำซุปนะคะสั่นละค่ะเพื่อนๆน้ำคือสิบ่ได้อันซิมให้เบิ่งเลยจ้ะให้แฟนเพิ่นซิมแล้วเพราะว่าให้เราทายเราเวลาเรากินเราจะบ่ค่อยอารมณ์บ่ดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย